สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยครอบครัวแสนสุขนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆจะได้รู้จักครอบครัวของหนู ซึ่งมีสมาชิก หลายคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ บางครอบครัวก็เป็นครอบครัวเล็กๆ อยู่กันเพียง 3 คน มีคุณพ่อ คุณแม่ และก็ลูก ซึ่งเป็นตัวของเราเองนะคะ แต่บางครอบครัวก็จะมีปู่ ย่า ตา ยาย อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยล่ะค่ะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวแล้ว เด็กๆยังจะได้รู้จักหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละคนในครอบครัวจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเราปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ครอบครัวของเราอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ นอกจากนั้นแล้วเด็กๆยังจะได้เรียนรู้จากการปฏิบัติตนในครอบครัวของตนเองด้วยนะคะ เอ๊ะ ทำอย่างไรนะ ครอบครัวของเราถึงจะมีความสุข เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะได้ไปเรียนรู้กันในเรื่องครอบครัวแสนสุขนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กับคุณครูกันเลยค่ะ